เชียร์ ฑิฆัมพรเล่าเส้นทางรักกว่าจะเป็นแฟนบิ๊ก ธนพนธ์ หลังจากแกรนด์โอเพนนิ่งว่าไม่โสดแล้วครับแถมยังใช้คำว่าแฟนแล้วเชียร์ ฑิฆัมพรฤทธาอภินันท์นั้นก็มีโมเมนต์หวานๆกับหนุ่มบิ๊ก ธนพนธ์ เบญจรงคกุลออกมาให้เห็นเป็นระยะระยะความรักครั้งนี้จะหวานขนาดไหนงานนี้ครับคว้าตัวนางเอกคนดังมาวัดระดับน้ำตาลในหัวใจกันสักหน่อย หลายคนนั้นสับสนภาพของเชียร์ตกลงว่าอันไหนจริงๆและเป็นตัวตนที่แท้จริงคือเป็นแมนๆหรือเป็นแบบนี้ เชียร์นะครับบอกว่าก็เป็นแบบนี้เป็นแมนๆของเชียร์อยู่ปกตินะ คือหลายคนดูว่าเราหวานขึ้นแต่จริงๆไม่เลยค่ะยังห้าวเหมือนเดิมชอบอะไรเหมือนเดิม การแต่งตัวก็แบบนี้แต่ไหนแต่ไรเราก็แต่งตัวแบบนี้ ทุกวันนี้เราก็ยังเล่นบาสเกตบอลเหมือนเดิม คือถามว่าเป็นผู้หญิงอะไรขนาดนั้นไหม เชียร์ก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงอะไรขนาดนั้นนะคะเพราะว่าเชียร์ก็ไม่ชอบทำเล็บเลยคือถ้าเป็นผู้หญิงทุกคนเขาจะไม่ปล่อยให้เล็บเป็นแบบนี้แต่เพราะเราเล่นกีฬาด้วยเล่นบาสเกตบอลด้วยทำเล็บมันก็ไม่ได้ เป็นเพราะว่าบทบาทที่เราได้รับตอนแรกๆเป็นสาวห้าวแล้วก็เป็นทอมแบบนี้หรือเปล่า จริงๆต้องบอกก่อนว่าบทตอนแจ้งเกิดเป็นบทแบบนั้น แต่ถ้าถามว่าเป็นบทที่เราเล่นแล้วเป็นธรรมชาตินะเพราะเป็นมุมมองของผู้ใหญ่ที่ให้เราเล่นบทแบบนี้ ตอนยุคที่เราเข้ามานั้นเป็นยุคที่เป็นนางเอกเจ้าน้ำตา แต่เรามาสายที่แตกต่างคนก็เลยจำได้ แล้วเชียร์คิดว่าตอนนั้นคนก็ติดภาพที่เล่นละครแรกๆ สองสาม เรื่องคือเป็นบทห้าวๆเลย ตอนเด็กๆมีแฟนเป็นผู้หญิงไหม อ๋อไม่มีค่ะแต่ว่ามีผู้หญิงมาชอบเยอะทุกวันนี้ก็ยังมีมีเยอะเลย โตมาก็ไม่มีแฟนเป็นผู้หญิงค่ะเชียร์นะครับที่หัวเราะ แต่ก็มีคู่จิ้นเป็นผู้หญิงเป็นตัวเป็นตน รู้สึกไหมว่าทำไมมีผู้หญิงมาชอบเรา ก็ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าตลอดชีวิตตั้งแต่เล็กจนโตทุกอย่างมาหมดไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายทอมก็มาชอบคือทุกแบบทุกสไตล์เลย คือบางส่วนเราก็มีมุมหวานบ้างบางส่วนก็มาบ่อยมากตั้งแต่เด็กๆนะคะ ถ้าถามว่าเห็นเพศไหนแล้วท้องไส้เราปั่นป่วนเลย คือถ้าให้เราพูดตามตรงไม่มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเป็นพิเศษอันนี้พูดตรงๆเลยนะคะ แต่ถ้าช่วงวัยที่เราเรียนสหะตอนเด็กๆเราก็มีคู่ดังมากกับเพื่อนคนหนึ่งเป็นคู่จิ้นกันในโรงเรียนเป็นผู้ชายนะคะแต่ตอนมามัธยมเราก็เป็นผู้หญิงล้วนแล้วเราเล่นบาสแล้วคนก็กรี๊ดมากก็จะมีผู้หญิงเข้ามาเยอะ เราคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามามันก็จะมีเสน่ห์ในแบบของมัน ถ้าถามว่าในบางช่วงที่เห็นแล้วหวั่นไหวไหมคือแรงยุมันก็มีอยู่แล้วแต่ถ้าถามว่าอันนี้ชอบแบบไหนเห็นแล้วแบบปั่นป่วนพูดตรงๆเราว่าใครก็ได้นะที่อยู่กับเราได้ไอ้คำว่าใครก็ได้เรารู้สึกว่ามันคือหน้ามันคือสิ่งแวดล้อมที่เรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นไปกับมัน แต่ถ้าถามว่าใครจะมาอยู่กับเราจริงๆอันนี้คือต้องดูกันนานๆไม่ได้หมายความว่าคนนี้เราชอบเราก็กรี๊ดเราถูกใจ ไม่ได้หมายถึงผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ว่าเขาจะมาอยู่กับเราตรงนี้ได้ ผู้ชายข้างกายตอนนี้ถูกใจไหม เชียร์นะครับบอกว่าถูกใจสิคะ ไปเจอกันได้ยังไงคนนี้ ก็ไปเรียนธุรกิจด้วยกัน เป็นพวกคอร์สธุรกิจค่ะ ถามว่าถูกใจตั้งแต่แรกไหม คือไม่เลย ไม่ได้ชอบเขาเลย แล้วคือเป็นเพื่อนกันมาตลอด แต่จนแบบเราก็เป็นคนที่แพ้ความสม่ำเสมอ เพราะความสม่ำเสมอมันใช้เวลามาก ความสม่ำเสมอของเขาทำให้เราใจอ่อน ยอมรับเขาเป็นแฟนด้วยคำพูดอะไรจากเขา คือมันมาถึงวันหนึ่งที่พอระยะเวลามันผ่านไปค่อนข้างนานพอสมควร เรารู้จักกันกว่าที่จะมาใช้สถานะคำว่าแฟน ก็ประมาณสองปีค่ะ แล้วเขาแพ้เราตั้งแต่แรกเจอเลยเหรอ แล้วเขารู้สึกหวั่นไหวอะไรกับข่าวของเราไหม คือเขาไม่สนใจเราจากข่าวเลยหรือจากอะไรเลยค่ะ ก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรามีโอกาสได้คุยกันมากขึ้น แบบด้วยคลาสเรียน ทุกคนเป็นเพื่อนใหม่กันทั้งหมด แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราต้องไปต่างประเทศด้วยกัน แล้วจังหวะที่บินกลับมานั้น เหตุการณ์ก็จับพลัดจับผลู เหมือนละครจับวางเลยค่ะ จับมานั่งคู่กันเลย แล้วจริงๆกลับมาสามคน จริงๆเราจะขอนั่งด้วยกัน แต่ที่มันไม่ได้แล้วเหลือแค่เชียร์นั่งกับเขาแบบนี้ แล้วคนนี้ก็นั่งคนเดียว แล้วเราก็ขอให้สลับตั๋วขอให้เพื่อนเรามานั่ง เขาก็ไม่ยอม มันก็เลยกลายเป็นเรานั่งคู่เขามาตลอดทางเลย เลยทำให้มีโอกาสได้คุยกัน เขาก็บอกว่าเขาเริ่มประทับใจเราตั้งแต่ตอนนั้น แต่ตอนนั้นเชียร์ยังไม่ได้คิดอะไรนะคะ เราคบกับเขามานานแค่ไหนแล้ว ก็ประมาณปีค่ะ ตอนเขาขอเป็นแฟนเขาขอยังไง เชียร์นะครับหัวเราะพร้อมบอกว่าเขาก็ขอต่อหน้าค่ะ เราก็พอรู้การกระทำค่ะ ว่าเขาอยากขยับขั้นแล้ว เขาพูดมาคำหนึ่งว่าเมื่อไหร่จะใช้คำว่าแฟนกันได้ เราก็ตอบเขาไปว่า อยากจะใช้ก็ใช้สิ เวลาอยู่ด้วยกันเราแมนกว่าเขาไหม อ๋อไม่ค่ะ บิ๊กเขามีเหตุผลมาก มีความเป็นผู้ใหญ่ เขาเป็นคนที่ไม่หยุมหยิม แต่เชียร์เป็นคนที่หยุมหยิมมาก เป็นคนที่ขี้น้อยใจขี้งอน แต่ตอนนี้มีเหตุผลมากขึ้น เพราะเราโตขึ้น แล้วจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ สาวเชียร์นะครับยิ้มเขินพร้อมกับหัวเราะ ก็คือยังค่ะดูไปเรื่อยๆ เพราะว่าการแต่งงานคือภาพอนาคตที่มันสำคัญมาก แต่เราเคยมองภาพตัวเองว่าเป็นเจ้าสาวใส่ชุดเดินถือดอกไม้มา เราเคยเห็นไหม คือเอาจริงๆเลยไหม ไม่เคยเห็นภาพนั้นกับตัวเองเลย ไม่เคยคาดหวังเลย คือเป็นคนกลัวเจ็บ เพราะเราเป็นคนที่รักใครแล้วเราก็รักมาก เราเคยนึกภาพตัวเองอุ้มท้องมองออกไหม เชียร์นะครับบอกว่าไม่เคยคิดว่าอยากจะมีลูกเลยด้วยซ้ำ เรามองภาพตัวเองไม่ออก เพราะเรามองแค่ภาพทำงาน การที่เราไปสู่การมีบุตรหรือการเลี้ยงลูก มันก็อาจจะไปอีก step หนึ่ง แต่ตอนนั้นคือเราต้องมีเวลา พิธีกรนะครับเลยถามต่อว่าแต่ไม่ได้ถึงกับปิดประตูว่าชีวิตนี้ไม่มีลูกแน่นอน จริงๆเคยคิดปิดประตูอย่างนั้นด้วย แต่เราคิดของเราฝ่ายเดียวไง แต่ถ้าเราคิดว่าเราจะเป็นคู่กับใครสักคน เราก็ต้องฟังเขาด้วย คุยกับเขาด้วย ตอนที่เราเล่นรักล้ำเส้น ตอนนั้นคบกับบิ๊กยัง อ๋อคบแล้วค่ะตอนนั้น เราก็บอกเขานะคะว่าเราต้องเล่นเป็นคู่จิ้นกับพี่แอน แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เขาก็ดูด้วยค่ะ เรารู้สึกยังไงบ้างที่ละครจบแล้วเป็นปีๆแต่กระแสคู่จิ้นก็ยังมี สาวเชียร์นะครับบอกว่าก็นี่คือความน่ารักมากต้องขอขอบคุณมากๆที่ไม่ใช่เหมือนที่เป็นคู่จิ้นละครแล้วก็จบไป คือละครมีแค่สี่ตอนแต่มีการ anniversary มี meet and greet กับพี่แอนตลอดเลย คือไม่ใช่แค่แฟนในประเทศด้วยแฟนต่างชาติก็ให้การสนับสนุนกันตลอด และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์อัปเดตล่าสุดครับของนักแสดงสาวอย่างเชียร์ ฑิฆัมพร ฤทธาอภินันท์ ที่ได้มาเปิดโมเมนต์หวานๆให้เราได้รับฟังกันครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ